เมื่อเจอกันกล่าวทักกันสวัสดี สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกครั้งกับครูคิวนะคะในเช้าวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม เด็กๆอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยช่วงนี้โรคโควิดยังไม่หายเวลาที่เด็กๆจะออกไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมใส่อะไรคะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากแมสหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือว่าสบู่เหลวนะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและก็ดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ ค่ะใช่แล้วค่ะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการรับประทานอาหารแล้วก็ข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูคิวอยากให้เด็กๆลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงไปพร้อมกับครูคิวก่อนดีไหมคะวันนี้ครูคิวมีเพลง Baby Shark มาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง Baby Shark กันเลยไปกันเลยค่ะ
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, Grandma shark do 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 do, Grandma shark do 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 do, Grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last.
It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.
เย้ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะ จากนี้ครูคิวอนุญาตให้เด็กๆนั่งเรียนได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เรามาทำ Brain Gym จีบ L กันก่อนดีไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเอามือขึ้นมาทั้งสองข้างเลย มือซ้ายทำเป็นจีบ จีบแบบนี้นะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจีบแบบนี้ มือขวาทำเป็นรูปตัว L นิ้วชี้กับนิ้วโป้งทำแบบนี้นะคะ แล้วเรามาทำจีบ L ประกอบเพลงไฮติกันเลย ไปกันเลยค่ะไฮติ ตีลิตอมไฮ ติ ตีลิตอมตีลิตีลิตีลิตอมอีกครั้งหนึ่งนะคะไฮ ติ ตีลิตอมไฮ ติ ตีลิตอมตีลิตีลิตีลิตอม เย้ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหารและข้อควรปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารก่อนอื่นครูคิวขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารที่โรงเรียนก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. ถาดหลุม จะมีหลุมไว้สำหรับใส่ข้าวใส่อาหารใส่ผลไม้ไว้ให้เราทานนะคะ 2. ช้อนส้อม เอาไว้สำหรับตักและเขี่ยอาหารนะคะ 3. แก้วน้ำเอาไว้สำหรับใส่น้ำดื่มซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ทั้ง3อย่างนี้เด็กๆจะมีเป็นของตนเองอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเมื่อเด็กๆมาถึงที่โรงเรียนแล้วเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารกลางวันด้วยตนเองนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะอยู่ที่บ้านรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองหรือว่ายังให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนอยู่คะ วันนี้ครูคิวมีนิทานมะลิกินข้าวเองได้แล้วค่ะมาฝากเด็กๆด้วยไปดูกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนมะลิกินข้าวเองได้แล้ว
มะลิมะลิกินข้าวคำนึงก่อนลูก มะลิมานี่มากินข้าวได้แล้ว มะลิแม่เดินตามไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่จะกินข้าวให้หมดสักทีฮะ
มะลิไม่ยอมกินข้าวอีกแล้วเหรอแม่
จ้ะ เห็นเดินป้อนแบบนี้ทุกมื้อเลย
สงสัยแม่คงต้องช่วยแล้วล่ะ
มาเดี๋ยวแม่ช่วย มะลิมาหาย่าทางนี้หน่อยย่ามีอะไรจะให้ดูลูก นั่งตรงนี้ก่อนนะลูก
อยากรู้ใช่ไหมว่าอะไร ไหนไหนไหนขอดูนะคะ
เดี๋ยวย่าให้ดูแต่มะลิต้องกินข้าวให้หมดชามก่อนตกลงไหมคะ
ได้ค่ะ
จะตักข้าวกับหมูใช่ไหมลูกนี่ไงมะลิเอามือขวาถือช้อนแบบนี้ส่วนมือซ้ายถือส้อมแบบนี้หนูลองดู
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกเก่งมาก ทีนี้เวลากินให้หนูเอาช้อนตักข้าวไม่ต้องเยอะมากเอาแค่นี้พอนะส่วนส้อมก็เอาไว้ช่วยเขี่ยข้าวและหมูแบบนี้ลองทำดูนะลูก
แบบนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โหมะลิเก่งแล้วตักข้าวเองได้ไหนไหนลองกินข้าวฝีมือการตักของตัวเองดูสิ ตักข้าวกินเองได้แล้วเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมาก
หนูพุงใหญ่ไหมคะ
ย่าว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่ต้องกินอีกหน่อยลูก
ค่ะ หมดแล้ว
มะลิกินข้าวเองได้หมดชามไม่ต้องให้แม่ป้อนแล้วนะลูก อ้าวดื่มน้ำตามอีกหน่อยจะได้ลื่นคอ ทีหลังเวลาเรอปิดปากด้วยนะลูก มะลิดูนี่
ว้าว
มะลิรู้จักตัวไหนบ้าง
ตัวนี้ Angry Bird ค่ะตัวนี้กบ
กบร้องยังไงนะ
อ๊อบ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  ตัวนี้หนอนหนอนกินใบไม้
แล้วตัวนี้ล่ะลูก
แก้วมังกรมะลิชอบกินค่ะ
ถ้ามะลิชอบเดี๋ยวย่าทำให้กินแบบนี้ทุกวันดีไหมลูก
ค่ะ
วันนี้มะลิกินข้าวเองหมดชามเลยใช่ไหมลูก แบบนี้แม่ก็ไม่ต้องป้อนข้าวหนูแล้วสินะ
มะลิกินเองได้ค่ะมะลิเก่ง
คนเก่งของแม่ ขอบคุณนะคะคุณแม่ กินข้าวเองเป็นเรื่องสนุกนะเด็กๆได้ฝึกตักเคี่ยจิ้มหั่นประคองน้ำซุปและได้ชิมรสชาติอาหารด้วยตัวเองเจอกันครั้งหน้ามาเล่าให้ย่าฟังนะว่ากินข้าวเองสนุกไหม
เด็กๆเห็นไหมคะว่ามะลิสามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองครูคิวเชื่อว่าเด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองเหมือนกันเพราะเด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลย ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหารกันค่ะครูคิวมีภาพมาให้เด็กๆสังเกตทั้งหมด3ภาพ ให้เด็กๆดูซิว่าในแต่ละภาพเป็นภาพที่เราควรปฏิบัติตามหรือไม่ควรปฏิบัติตามเริ่มจากภาพที่1กันเลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายคะกำลังนั่งทานข้าวอยู่ ใช่แล้วค่ะเป็นเด็กชายกำลังนั่งทานข้าวอยู่ใช่ไหมคะ แล้วนั่งทานข้าวแบบนี้ถูกหรือผิดคะเด็กๆถูกต้องค่ะเพราะเด็กชายคนนี้นั่งทานข้าวเรียบร้อยไหมคะ นั่งทานข้าวเรียบร้อยใช่ไหมคะใช้ช้อนกับส้อมอย่างถูกวิธี แล้วเวลาทานข้าวเด็กคนนี้เล่นไหมคะ ไม่เล่นเลยใช่ไหมคะนั่งทานข้าวอย่างเป็นระเบียบแบบนี้ เราควรปฏิบัติตามหรือไม่ควรปฏิบัติตามคะ ถูกต้องแล้วค่ะแบบนี้เราควรปฏิบัติตามได้เพราะนั่งทานข้าวอย่างเป็นระเบียบนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ ในภาพนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งทานข้าวอยู่ใช่ไหมคะ แล้วบนมือของเขามีอะไรด้วยคะ มีเครื่องบิน เด็กคนนี้กำลังนั่งทานข้าวไปด้วยทำอะไรไปด้วยคะ เล่นเครื่องบินไปด้วย การทำแบบนี้ถูกหรือผิดคะเด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะเวลาทานข้าวเด็กๆต้องตั้งใจกิน กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปเล่น ไม่ใช่เล่นไปด้วยแล้วก็กินข้าวไปด้วยนะคะ แบบนี้เราไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 ให้เด็กๆสังเกตดูเด็กหญิงคนนี้นั่งทานข้าวเป็นยังไงคะ ค่ะ เด็กหญิงคนนี้นั่งทานข้าวบนโต๊ะอาหาร นั่งบนโต๊ะเลย ก็หยิบน่องไก่ขึ้นมา กินแบบนี้ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ ไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะดูไม่เรียบร้อยไม่น่ารักนะคะ ต้องนั่งบนเก้าอี้ให้เรียบร้อยไม่ขึ้นไปนั่งบนโต๊ะอาหารแบบนี้นะคะ แล้วต้องใช้ช้อนกับส้อม ตักอาหารนะคะ แบบนี้เราไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะเป็นวิธีนั่งรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องดูไม่น่ารักนะคะ วันนี้เด็กๆได้ทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร และข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหาร เด็กๆ อย่าลืมนำวิธีที่เรียนรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อันดับแรกเลย เด็กๆต้องฝึกทานอาหารด้วยตนเอง ไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนอาหารแล้วนะ เพราะถ้าโรงเรียนเปิดตามปกติแล้ว เด็กๆจะต้องทานอาหารเช้าอาหารกลางวันที่โรงเรียนด้วยตนเองด้วย อยู่ที่บ้านเราควรฝึกทานด้วยตนเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ครูคิวอยากเห็นเด็กๆทานอาหารด้วยตนเอง โดยรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพหรือว่าอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆทานอาหารนะคะ ส่งมาใต้คลิปของครูคิวได้เลยครูคิวจะรอดูนะคะ ว่าเด็กๆคนไหนทานอาหารได้ด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ครูคิวก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย